มาถึงอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวบ้านยางนั่นก็คือเกี๊ยวซ่าสูตรยูนนานหลายคนอาจจะคิดว่าเกี๊ยวซ่านี่เป็นอาหารญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วเกี๊ยวซ่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับแล้วเผยแพร่ไปยังญี่ปุ่นเจ๊ฟางเนี่ยเป็นชาวมุสลิมที่ปัจจุบันนี้มีอาชีพค้าขายรวมทั้งทำบ้านให้เป็นโฮมสเตย์เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านยางตามที่ชาวบ้านต้องการให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงอีกจุดหนึ่ง
อ่านี่ครับร้านของเจ๊ฟางครับเกี๊ยวซ่า
นี่คือร้านอะไร อ๋อ
เดี๋ยวพามาชมมาชิม
เกี๊ยวซ่า
ครับผม
อ๋อเกี๊ยวซ่าเจ๊ฟาง
ครับผม
นี่ก็เป็นบ้านใช่ไหมปกติเป็นบ้านใช่ไหม
อ่าบ้านครับผม
เออ
ครับเป็นโฮมสเตย์ด้วย
เป็นโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็ทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับเชิญข้างในนะครับ
มาดูนะเจ๊ฟางน่าจะอยู่เนาะ
น่าจะอยู่ครับ
โอ้โหสภาพอ๋อเรานึกว่าข้างหน้าแบบจะแคบๆอ๋อมีทะลุ
อ๋อ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผมอ้าวสวัสดี
ครับ
เจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าเชิญข้าง้ในเจ้า
โอ เจ๊ฟางโอ้โห
<laughs> เชิญข้างในเจ้า
<laughs>
เจ๊ฟางเป็นเป็นมุสลิม
อ่ามุสลิม
เป็น
โอ
ครับผม
มุสลิม้เจ้า
อัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมสลาม
อ่าเชิญครับ
เจ๊ฟางต้อนรับเราด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและเป็นคนใจดีแต่ก่อนที่จะได้ไปลองทำเกี๊ยวซ่าผมก็ไปสะดุดตากับเสาสูงๆที่เจ๊ฟางเอาไว้ตากเนื้อน้ำค้างที่วันนี้เราจะได้ชิมกันเห็นแล้วก็ทึ่งในวิธีถนอมอาหารของชาวบ้านยาง
เนื้อหนังค้างเต้าหู้ยี้ผมผม
ไหนฮะ
กี่วันแล้วครับเจ๊
อาหาร อ่ะ
ตากได้กี่วันแล้ว
อ๋อนี่
อ่าสิบห้าสิบห้าวัน
ครับผม สิบห้าวันละ
โอ้
ใกล้จะเอาลงละอ่า
ต้องนี่อยู่สิบห้าวันแล้วเหรอฮะ
อ่าสิบห้าวัน ถ้าเดดีก็สิบถึงสิบสองเดไม่ค่อยดีก็ต้องตัดสี่ห้าวัน
<laughs> ครับ
อ๋อต้องเผื่อไว้
ครับ
เพราะคือกันคือมันมีมีหมอมันก็จะเฉะเฉะอมหมอไว้
ครับ
ทีนี้ก็
อ๋อไหนไหนไหนเจ๊ฟางไปตรงนี้หน่อย
กลางกลางวันก็
อ่าเจ๊ฟางมาตรงนี้หน่อย
อืม
นะครับ
ไหนเจ๊ฟางนี่นี่สิบห้าวันแล้วท่านผู้ชมฮะแต่เจ๊ฟางบอกว่าถ้าจริงๆถ้าแดดดีเนี่ยสิบวันก็ลงได้แล้ว
อ่า เจ้า
ครับ
อ๋อแสดงว่าที่สิบห้าวันเนี่ยแดดยังไม่ค่อยดี
เอ่อถ้ากลางคืนจะลงหมอมันจะอมหมอไว้
เอ่
อ่าอมหมอไว้แล้วก็กลางวันตากไว้
อ อมหมอกไว้
ครับน้ำค้างนั่นแหละ
ถึงว่าจะตัด
ครับ
อ๋อ
ถึงว่าจะตัดสิบกว่าวันอย่างนี้แหละ
<laughs>
เหรอฮะ
อ่า
เออสำหรับเมนูเนื้อน้ำค้างก็จะเป็นของชาวมุสลิมส่วนที่เป็นชาวพุทธก็จะเป็นหมูน้ำค้างวิธีทำเหมือนกันเลยครับคือนำเนื้อมาคลุกกับเกลือและเอาขึ้นไปตากแดดตากไว้ทั้งวันทั้งคืนให้สัมผัสกับทั้งแดดและน้ำค้างจึงเป็นที่มาของเนื้อน้ำค้างในส่วนเนื้อน้ำค้างหรือหมูน้ำค้างหลังจากตากเสร็จแล้วน้ำหนักก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเช่นถ้าเนื้อสองกิโลตากเสร็จจะเหลือหนึ่งกิโล สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานเป็นปีในส่วนของเกี๊ยวซ่ายูนนานเราจะไปช่วยเจ๊ฟางห่อเกี๊ยวซ่ายูนนานและเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ลองห่อเกี๊ยวซ่าด้วยตัวเองนะครับจะเป็นยังไงต้องไปติดตาม พอได้ไหมเจ๊
เจ้า
ได้ไหมฮะ
เยอะไปหน่อย
เยอะไปหน่อยนะ
เยอะไปหน่อย
เยอะไปหน่อย
อ่า
ถ้าให้กนกทำก็ขาดทุนใช่ไหมเยอะ
<laughs> เยอะถ้าเยอะนะฉันหอมไม่ติดอ่ะ
อ๋อมันจะเยอะเกินมันห่อไม่ติด
เจ้า เออหอมไม่ติด
อย่างนี้พอได้ไหมมันมันไม่ได้มันยังผมรู้แล้ว มันต้องให้มันอยู่ข้างในเนาะ
เจ้า
พอได้ไหมฮะ
เจ้า
อ่าเสร็จแล้ว
แล้วจีบน้ำนิดหน่อย อ่านิดหน่อย
แล้วก็ข้างๆเลยฮะ
เจ้า
กรอบ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ อย่างนี้ฮะ ถูกนะฮะแล้วก็บีบฮะ
เจ้า
บีบไล่ไปใช่ไหม
เจ้า
อันนี้อย่าไปทอดเลยฮะ เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้คัดแยกไว้ต่างหากนะเพราะดูมันไม่มันไม่เป็นจีบเหมือนอย่าง เอาละครับหลังจากที่ได้ทดลองห่อเกี๊ยวซ่าไปแล้วคราวนี้เจ๊ฟางก็จะทอดทั้งเนื้อน้ำค้างทั้งเกี๊ยวซ่าให้เราได้รับประทานกันเจ๊ฟางบอกว่าเพื่อให้รสชาติของอาหารกลมกล่อมขึ้นก็ต้องทานคู่กับน้ำชาและก็เป็นอย่างที่เจ๊ฟางบอกจริงๆครับรสชาติอาหารในมื้อนี้อร่อยสุดยอดราวกับไปนั่งรับประทานอยู่ที่เมืองจีนแหล่งต้นตำรับของเกี๊ยวซ่ากันเลยแต่ภารกิจที่บ้านยางยังไม่จบสิ้นครับไปติดตามแฝดเล็กแฝดใหญ่จะพาไปชมศาสนสถานของทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมที่นี่กันเลยครับ
วิธีการที่ชาวพุทธ คริสต์ อิสลามที่นี่อยู่รวมกันได้ก็คือ เมื่อมีงานทุกคนก็จะมาช่วยงานกันในส่วนต่างๆ ทั้งทำอาหาร จัดสถานที่ ยกเว้นแค่ในส่วนที่เป็นศาสนพิธีเท่านั้น ที่ศาสนิกชนก็จะไปปฏิบัติพิธีตามศาสนาของตัวเอง และด้วยความที่ทุกคนมาจากที่เดียวกัน มาลำบากด้วยกัน นั่นจึงทำให้ชาวจีนยูนนานที่นี่ เกิดความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันนั่นเองค่ะ และต่อไปก็ถึงตาแฝดเล็กที่จะพาไปสัมผัสในส่วนของชาวมุสลิมที่มัสยิดอันเอียซานไปติดตามกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้รับฟังข้อมูลจากผู้ใหญ่กิติพงษ์มาแล้ว ก็สรุปได้เหมือนกับที่ชาวพุทธเลยนะคะว่า วิธีที่อยู่ร่วมกันได้ของชาวบ้านยาง ก็คือเมื่อมีงานทุกคนก็มาช่วยงานกันในส่วนต่างๆ ทั้งทำอาหารจัดสถานที่ ยกเว้นแค่ในส่วนที่เป็นศาสนพิธีเท่านั้น ที่ศาสนิกชนก็จะไปปฏิบัติพิธีตามศาสนาของตัวเองค่ะ และที่สำคัญเพราะทุกคนที่นี่ต่างก็ประสบภัยพิบัติมาด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข เรื่องความแตกต่างจึงไม่ใช่ปัญหาในการอยู่ร่วมกัน แต่กลับเป็นความแตกต่างที่มาล้อมรวม ผสมกลมกลืนได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ และภารกิจต่อไปของเราสองคนนะคะจะพาไปเรียนรู้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวปะหร่องหรือชาวดาราอั้งหนึ่งในเชื้อชาติที่ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเช่นเดียวกับชาวจีนยูนนานที่บ้านยางแห่งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องไปเรียนรู้ที่มาที่ไปของชาวดาราอั้งกันก่อนค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะตั้งแต่อพยพเข้ามาหรือความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ของชาวบ้านที่อยู่นอแลนี้เป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับผู้นำชุมชนนะคะ คุณอาแลงนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราต้องการไออุ่นอย่างมากค่ะเล็ก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับวิถีชีวิตเพราะว่าของวิถีชีวิตดาราอังเนี่ยตั้งแต่เช้ามาก็จะก่อไฟหน้าบ้านกัน
ก่อ
ค่ะ
ครับใช่เพื่อไป
ไฟหน้าบ้านเพื่อที่จะรับไออุ่นแบบนี้
ใช่เรือไฟอุ่นได้ทั้งหมด
แต่อย่ากระนั้นเลยอย่าก่อไฟเปล่าๆ
ค่ะ
เราก็ต้องมีค่ะแบบนี้ใช่
ครับใช่ครับ
อันนี้
ไหมคะ
ของว่างของกิน
ก็คือพืชผลที่เรา
ใช่พืชผลผลิตที่เราปลูกกันเองครับ
ปลูกกันเอง อ๋อปลูกกันเองด้วยอ้าวกำลังจะถามเลย
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านหรือชาวดาราอ้างเนี่ย เรา
อพยพ
อพยพมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับของของดาราอังเราเนี้ยอ่าที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ที่ผู้นำในสมัยนั้นได้ขอ ได้อ่ามาอ่ารับเสด็จในหลวงที่อ่าที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยครับ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคือส่วนหนึ่งของประเทศไทยและเราเป็น เป็นเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแบบนี้
ครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตาล่างเราภาคภูมิใจมากเลยก็คือว่าเราได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ที่บ้านนอแลปัจจุบันซึ่งมีโครงการหลวง
ค่ะ
สนับสนุนตั้งแต่อาชีพการศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางที่อยู่อาศัยเราเนี่ย
ค่ะ
โครงการหลวงส่งสนับสนุนให้ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าดีมากครับ
บ้านนี้มีเรื่องเล่า ดาราอั้งหรือที่ชาวไทยใหญ่เรียกว่าปะหล่องเป็นชนเผ่าที่อพยพมาจากประเทศเมียนมาเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาเข้าสู่ไทยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรียกตัวเองว่าดาราอั้งคำว่าปะหล่องหรือปะลวงเป็นภาษาไทยใหญ่บางกลุ่มก็เรียกคุณลอยซึ่งมีความหมายว่าคนดอยหรือคนภูเขา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวปะหล่องกลุ่มหนึ่งได้อพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาศัยบริเวณบ้านนอแลซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้กับพื้นที่รับผิดชอบของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ชาวดาราอั้งได้รับอนุญาตให้อยู่ที่บ้านนอแลแห่งนี้แล้ว ชาวดาราอั้งก็หาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย จนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานความรู้ให้กับชาวบ้านทำการปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นค่ะโดยโครงการหลวงอ่างขางเป็นผู้เข้ามาดูแล ชาวบ้านที่นี่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวดาราอั้งในวิถีชีวิตการเกษตรกันค่ะและช่วงนี้ชาวบ้านทำการปลูกสตรอเบอรี่เราจะให้น้องจูนซึ่งถือว่าเป็นชาวดาราอั้งรุ่นใหม่เพราะน้องมีโอกาสเข้าไปเรียนหนังสือในตัวอำเภอและน้องจูนก็ยังมีหน้าที่เผยแพร่และสืบสานวัฒนธรรมชาวดาราอั้งให้กับคนทั่วไปได้รับรู้อีกด้วย เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะน้องจูนจะพาเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ
ไปเจอเจอกับสาวสาวสวย
สาวสวยอีกคนนึงเนาะน้องจู
ค่ะ น้องจูนสวัสดีค่ะกอย่ดือเคย
น สวัสดีคะ
เคยค่ะ
ก้อยดื้อเคย
กอยดือเคย
อันนี้คือเป็นคำทักทาย
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องจูนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ
อายุตอนนี้สิบเจ็ดค่ะ
โอ้เท่ากันอย่าเรียกน้องอย่าเรียกพี่เลยนะคะอายุเท่ากัน <laughs> น้องจูนเป็นชาวปะหล่อง
ค่ะ
โดยกำเนิดเลย
ใช่ค่ะ พ่อแม่ก็เป็นชาวปะหล่อง ที่หนูตั้งใจที่อยากจะนำเสนอชนเผ่าวิถีชีวิตนะคะ ก็เพราะว่าหนูอยากจะสืบสานวัฒนธรรมของเรา อย่าให้มันแบบหายไปอะค่ะ หนูก็เลย
ค่ะ
ตั้ง
เนี่ยน่ารักมากตัวอย่างของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ
ชอบในสิ่งนี้
แล้วก็ถามเอกลักษณ์ก่อนเบื้องต้นเอาอย่างชุดเสื้อผ้าเนี่ยที่เราสามสาวใส่เนี่ยคือพี่เล็กพี่ใหญ่แต่งตัวถูกต้องหรือยังคะ
เขา เขาเรียกเป็นชุดอะไรเขามีชื่อเฉพาะไหมน้องจูน
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นชุดดาราอ้างค่ะ เป็นชุดดาราอ้างเฉยๆค่ะ
ค่ะ
เอกลักษณ์ก็คือจะเป็นน้องอะค่ะ
อืม
พี่สังเกตไหมคะไม่ว่าเราจะแบบใส่ชุดสีอะไร แต่ก็เราก็ต้องมีสองอันนี้อยู่
สองอันนี้เขาเรียกว่า
น้องค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง
น้อง
น้องเรือน
น้อง
อันนี้เป็นน้องวองค่ะ
น้องวองน้องเรือนเรือนคือเงินนี่เหรอคะ
ค่ะ เรือนคือเงินค่ะ
เรือนคือเงินความหมายทำไมเราจะต้องสวมใส่
เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่แบบว่าช่วยปกป้องเราให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆอะค่ะ
อืมเฉพาะผู้หญิงที่สวมใส่
ใช่เฉพาะผู้หญิงที่สวมใส่ เพราะว่ามันมีตำนานของนางร้อยเงินที่แบบโดนนายพรานมัดใช้หวาย
ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงอันนี้จะเป็นหวายนะคะ แต่ตอนนี้มันพัฒนามาเป็นเชือกแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหวายมันหายาก
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วสีสันเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ปกติสาวๆที่ที่ที่บ้านนอแลนี่ก็คือแต่งสีสันแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่งสีสันสดใสอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะและนี่ล่ะที่เป็นผู้ผู้ห้อยห้อยพวกนี้
อันนี้จะเป็นเอ่อเป็น ตำนานเกี่ยวกับนางกินนารีอะค่ะ เวลาจะยกมือเนี่ยนะคะ จะทำให้มันแบบย้อยๆลงมาเหมือนนางกินนารีอะค่ะเหมือนปีกใช
เหมือนเป็นปีกเหมือนเป็นป่
ค่ะ
ก็ดูอ่อนช้อยนะทำไม
ีก ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปีกเราบางกว่าน้องเหรอคะเล็ก
น้องจะบินขึ้นเหรอคะน้องปีกหนาขนาดนี้แต่ของเราเป็นผู้ห้อยๆแบบนี้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
สาวๆอายุตั้งแต่ ตั้งแต่อายุกี่ขวบที่เขาต้องเริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศแบบนี้เนี่ย
เออเอาตั้งแต่มันแล้วแต่ แบบว่าเด็กทุกคนนะคะที่สามารถแต่งได้มันแล้วแต่ว่าเขาอยากจะใส่ไว้
ค่ะ เริ่มโตเป็นสาวก็เริ่มแต่ง
ใช่
แล้วนี่คือชุดประจำวันที่ใส่อยู่แล้ว
แล้ว ค่ะ
ค่ะก็จะใส่เฉพาะแบบวันงานนะคะแต่ส่วนมากนี่ก็จะเดี๋ยวนี้มันรุ่นใหม่แล้วใช่ไหมคะก็จะแบบใส่ชุดธรรมดาค่ะเฉเฉพาะเป็นงานงานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะใส่
อ๋อ
ค่ะ
กัน
อืมแต่
แล้วไม่งั้นก็เป็นโอกาสต้อนรับแขก
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วภาษาล่ะภาษาที่เราใช้พูดกัน
ภาษาที่เราใช้พูดกันก็จะเป็นภาษาชนเผ่าเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วน้องจูนพูดได้ไหมคะ
พูดได้ค่ะ
เหรอเอามีตัวอย่างไหมอย่างทักทายแฟนๆรายการ
เออ แบบว่าก็ได้เคยแบบก็ได้เคยก็เหมือนกับว่าสวัสดีแบบสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเอ่อสวัสดีจริงๆนะคะของดาราอ้างนะคะก็จะเรียกว่าโรเซีย
โรเซีย
โรเซีย
โร ใช่ค่ะเวลาพูดแต่ว่าพวกหนูอพยพมาจากจีนแล้วก็แบบมาถึงตรงนี้
ค่ะ
อืม
มันก็เลยพัฒนาเป็นแบบว่าก็เคยแบบว่าสบายดีไหมอะไรอย่างงี้มากกว่า
ก็คือทักทายกันทั่วไป
อืม
ใช่
ได้
ค่ะเอาละและจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะไร่สตรอเบอรี่ที่อยู่ด้าน
ค่ะ
ค่ะ
หลัง สตรอเบอรี่เดี๋ยวที่เราจะต้องลงไปเก็บกันเนี่ยเขา
ค่ะ
ปกติเขาเก็บแต่เช้ากี่โมง
เก็บ ตั้งแต่กี่โมง
ใช่ค่ะปกติก็จะเก็บตั้งแต่ตอนหกโมงนะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บสายๆเนี่ยมันจะเก็บยากเพราะว่ามันจะมันจะขาดความเย็นแล้วมันจะเก็บยากเพราะมันจะเหนียวเวลาเราเก็บ
คั่ว คั่วของ
เหนียว
ใช่ค่ะ
มันที่เวลาที่เราต้องเด็ดโอเคงั้นตอน
ค่ะ
อ๋อ
นี้ใกล้จะบ่ายสองแล้วเดี๋ยวเรารีบลงไปเก็บกันเอายังเหรอ
ไม่ยังยังไม่ถึงยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
ยังเหรอยังเช้าอยู่เหรองั้นเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่าซึ่ง
ค่ะให้น้องจูนนำ
ได้ค่ะ
ค่ะ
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 เราพร้อมมากนะคะ <laughs> แล้วมีตะกร้ามีอะไรไหมน้อง
พร้อมค่ะพร้อมค่ะรองเท้า
มีค่ะ
จูน
อ้าวไป
มีตะกร้าอยู่ตรงนี้
โอ้
ไป
ค่ะ
โอเคไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่กว้างมากๆเลยนะคะและบรรยากาศที่นี่สวยงามที่สุดแต่จะให้เก็บทั้งไร่โหยคงไม่ไหวจริงๆค่ะและภารกิจของเราก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปทำความรู้จักกับชุดดาราอ้างที่เราสวมใส่อยู่ค่ะว่ามีเรื่องราวตำนานเป็นอย่างไรบ้างกับครูช่างกุลปริยาและน้องจูนก็จะพาเราไปทำอาหารของชาวดาราอ้างรวมถึงการแสดงของเด็กๆด้วยค่ะ